สวัสดีครับ ผมน้อยหน้าใหญ่ครับ วันนี้พามากินเมี่ยงปลาทูครับ อยากกินแฟนเลยทำให้กิน ไปชมครับ ดูครับ เสร็จแล้ว ผัก ถั่วพูก็มี แฟนจะทำอะไรอีกไม่รู้ หิวแล้วจะกิน มาครับไปอยู่ใกล้ ท่าตะเกียบมาเลยครับ กินเมี่ยงปลาทูกัน กิน ปลาทูครับ ใส่เลย กับน้ำจิ้ม จิ้มใส่แล้วแล้วก็ผักมีผักด้วย อือหือ อืม อือหือ อร่อยมากครับ น้ำจิ้มปลาทูใหม่ นี่ครับ อือหืออร่อย ถั่วพูอร่อยเลย เอาสลัด สลัด ใส่ซิปห่อเลยครับ อือหือ กินครั้งไหนก็อร่อย เมี่ยงปลาทู อร่อยมาก ระวังก้างนะครับ อย่างนี้ก่อน ผักก็เยอะ ใครอยู่ใกล้ๆก็ มานะครับ ที่ท่าตะเกียบ กำลังเริ่มลงมือกินเลย ปลาทู ใส่แล้วก็น้ำจิ้มใส่ เสียงนกอะไรร้องน่ากลัว นี่ครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับฝากกดติดตามช่องน้อยหน้าใหญ่ด้วยครับขอบคุณครับ